ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่ผม poomgamertv เช่นเคยครับในเกม valorlegends นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในด่าน ท้าชิงนะครับ ในด่านท้าชิงผมก็อยู่ที่ ถ่ำนอกเขตแดนนะครับ อยู่ในถ้ำนอกเขตแดนนะครับ ที่15 -16 นะครับ ก็คือแบบ เป็นด่านที่15แล้วก็อะไรสักอย่างของมันเนี่ยเอาที่ทุกคนเข้าใจนะเนี่ยเห็นปะนี่เนี่ย นั่นแหละครับ ผมจะมาดูว่าผมจะสามารถท้าชิงไปถึงเท่าไหร่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ขยับนานแล้วนะไปเริ่มเลย มันฆ่าไม่ได้นะแต่ว่าก็อันนี้อยู่ขอดูวิธีของมัน ได้ไป จัดไปครับท้าชิงกันแบบยาวๆครับ โอ้โหเอลิกเรา แต่ว่ามันก็เอลิกมันก็ดีครับเป็นโล่ให้อะค่อนข้างดีมาก โอ้โหแต่ว่า ยืนไม่ไหว ของเกียร์กับไอเทมยังไอเทมสวมใส่ยังแบบ กากๆอยู่เลยอะ ยังไม่อัพยังไม่อะไรเลยครับ โอเคครับ17ต่อไป ขอเป็นนักเวท นี่แล้วกัน น่าจะเป็นสายแบบ support เสกให้เป็นแกะหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ skill ที่อ่านแบบผ่านๆมานะ ชั่วก็ให้ สตีแบบ ลุยยาวครับ ไปต่อกันยาวๆครับ18ครับ 5/18 นะ จะเรียกเป็นทับก็ไม่ได้เรียกเป็นขีดเลยอะขีด18 15-18อย่างเงี้ย สตีฟเราสายเจาะหลังนะครับ สายเหลืองครับสตีฟเรา <laughs> สตีฟสายเหลือง เดี๋ยวไปแล้วครับ ต่อไป19ครับ อันนี้มันมีกี่ด่านนะของ15เนี่ย มาดูเดี๋ยวผมจะผ่านไป ได้กี่ด่านกันเชียว โหเอลิก ให้เกาะน้อยน้อยมาก แต่ว่าก็ค่อนข้างดีอยู่นะ มีฮิวเลือดด้วยว่ะ ตอนนี้เอลิกไม่แตกนะครับ นี่เลเวล99ต่อไป20นะครับ จัดไป เดี๋ยวนะโอเคได้ละ ไปครับ ที่จริงมันก็อยู่ที่ว่าคนเราจะจัดทีมไงครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทีมที่แบบมี healer อยู่ในทีมในตี้ด้วยจะเป็น ตี้ที่สมบูรณ์แบบมากเลยครับ แต่ว่า ผมยังหาตัวอัพไม่ได้ครับ อัพตัว สายแบบ heal เลือดทีมผมไม่ได้ ผมก็เลยเอาพวกนี้มาก่อนก็ได้ มันจะได้ แบบ ใช้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ เข้าใจกันอยู่นะครับ ได้ของแล้ว รับก่อน มีอยู่25ด่านนะ ต่อไป21ไปกันแบบยาวๆครับ โอ้ สตีฟเรา สายเหลือง ชื่อ เอลิกกลางโล่แล้วครับตอนนี้ ว้าว สตีฟเรายังยืนหนึ่งอยู่นะฮะ <laughs> สตีฟยืนหนึ่งครับ ไป22นะครับ สาย healer พูดถึงสาย healer ของผม ผมหาตัวอัพใส่ไม่เจอนะ ยังหาอัพใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดผมอัพเป็น1ดาวได้เงี้ย ผมก็จะเอากลับมาในทีมนะครับ เพราะว่า1ดาวมัน อัพได้สูงสุด ไอ้1ดาวสีม่วงมันอัพได้สูงสุด100ป่ะ เลเวลถึง100อ่ะ น่าจะ100 110ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมไม่มีตัวอัพไง มันก็เลยอยู่แค่80 อยู่ที่เลเวล80 90 ประมาณนี้ มันก็เลยแบบค่าพลังมันไม่สามารถขึ้นได้อีกครับ ยกเว้นจะ หาแบบไอเทมหรือว่าเกียร์ไปใส่ให้มันดีๆนะ แต่ว่าผมก็ <laughs> เกียร์สีทองได้มาวันละ2ชิ้นนะครับ ชิ้นละ500เพชรโอ้โห แพง แพงมาก แล้วก็เพชรนี่ก็เริ่ม หายากเหมือนกันนะครับ เริ่มหายาก สำหรับผมอะ เริ่มหายากครับ คนอื่นไม่รู้เป็นไงนะ ถ้าเกิดเลเวลน้อยๆมันก็จะยังหาได้ง่ายใช่ปะ แต่พอเลเวลสูงขึ้นมาแบบตัวมัน เริ่มตัน มันเริ่มอะไรอะ มันก็ <laughs> ไม่รู้หนทางจะไปอะครับ <laughs> ด่าน24แล้ว24ละเราจะจบด่านนี้เลยว่า ให้จบด่านนี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เราค้างด่านนี้มานานแล้วนะครับเราจบเลยก็ดีเหมือนกันนะ สตีฟสายเหลืองไม่ทำหน้าที่ครับทุกคน25มา จัดไปครับ 150,000นะครับเราสู้ได้ละ เนี่ยเอลิกเขาแบบ ของภายตรงเนี้ยของบอทอะ ผมว่ามันแม่งดีกว่า ฝั่งของผมอะเอลิกฝั่งของผมอะ ถึงเอลิกฝั่งของผมจะเป็นเลเวล100เขาเลเวล9 109เงี้ย ผมว่ายังไงเขาก็ดีกว่าผมบอทยังไงก็ดีกว่าไอเทมดีกว่าแน่นอนครับ เดี๋ยวคอยดูนะคอยดูนะ คอยดูเอลิกกลางโล่นะ เอลิกไม่กลางโล่อะ กลางโล่ละเนี่ย ไอ้ผมวางสตีฟผิดทางปะเนี่ย ปุ่ม เดี๋ยวผมไปอัพเกรดอันติดาบผมมาละ แรงขึ้นกว่าเดิมครับ <laughs> ให้จบด่านครับ โอเคเคลียร์ด่าน อ๋ออันนี้เพิ่มขึ้นอันนี้อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้เพิ่มขึ้นโอเค อันนี้เราจบด่านแล้วนี่ ต่อไปหุบเขา ดอกปะดอกหิมะ น่าจะอ่านว่าดอกปะ อีขะเอ้ยอีขาวทุย <laughs> หิมะดอก หิมะ ใช่ นั่นแหละ <laughs> หลุดปากนิดหน่อยครับไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรหรอกเนาะ อัพสตีฟขึ้นได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับ ก็โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กดไลค์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราก็มาถึง หุบเขาดรอปหิมะแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ